แต่ข้าจะมาจากบ้านนาเดี๋ยว
ครับ
อันนี้ค่ากาแฟนะ
เฮ้ยขอบคุณครับไอ้ยะไลค์กันไลค์กัน เฮ้ยใจดีให้
คอยพบกันมา
<laughs>
ที่นี้ขอลาจากบ้านนามันเลยไป เห็นคิ้วก็ไปเอ็นไว้โอ้ใจคิดถึงบ้านนา ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย
สวัสดีครับ PAi SGM ครับก็ วันนี้มาก่อนเวลาเล็กน้อยนะครับ มาก่อนเวลาเล็กน้อยเนาะ วันนี้ร้อนมากนะวันนี้มันเสาร์วันเสาร์ที่เราใดไม่เลี้ยง เสาร์ที่ 22 ครับ มีนาคม 2568 ครับ วันนี้เราจะไปทำจุดปลอดภัยกันเนาะ ก่อนที่ นักท่องเที่ยวจะมานะครับ ก็ทำให้มันแห้งเนาะ ก็จะได้ปลอดภัยนะครับ เวลาเล่นเนาะ ร่วมมือร่วมใจกันเนาะ ร่วมมือร่วมใจกันเนาะ ก็ PAi SGM ก็ นำความสุขมาให้ท่านชมแล้วกันนะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์วันหยุดนะครับ ก็ มาร่วม <coughs> พัฒนาสถานที่กันนะ ก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีครับ PAi SGM ก็ นำบรรยากาศ ของน้ำตกหมอแปงมาให้ชมกันเนาะเดี๋ยวจะขอปิดเพลงก่อนนะครับ เดี๋ยวนักท่องเที่ยวเขาจะ มีความรำคาญกันเนาะเพราะว่ามันไม่เป็น ธรรมชาตินะครับ ขออนุญาตปิดเพลงแป๊บหนึ่งนะฮะ PAi SGM อันนี้แมงอะไร ฟังเสียงนะแมงอะไร ฟังเสียงฮะ จึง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 อ่ะโอ้ยกระเป๋าผมเต็มมากฮะ ได้ยินไหมฮะ เสียงเป็นแมงอะไร ลองฟังนะ เดี๋ยวปิดเพลงแป๊บนึง เดี๋ยวปิดเพลงแป๊บนึงปิดเพลงละ ฟังเสียงนะจักรจั่นหรือเปล่าครับ แมงอะไรเขาเรียกว่าแมงอะไร คอมเมนต์มาให้ผมฟังหน่อยฮะ เป็นแมงอะไร ได้ยินเสียงไหมครับ ฟังเสียง จักรจั่นไหมครับ ถ้าไม่ใช่จักรจั่นเนี่ย หรือว่าแมงอะไร ลองคอมเมนต์มาฟังดูนะ PAi SGM นะ เสียงก้องป่าเลยครับ หมอกควันก็ยังหนาแน่น ไฟป่าก็ยังมาอยู่นะครับ ก็ร่วมส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่พิทักษ์ไฟป่านะ ก็เพื่อจะ ให้ป่ามันเขียวขจี ลดปริมาณควันไฟ ที่มันเกิดขึ้นนะครับ PAi SGM ก็ <coughs> วันนี้ก็มาพักผ่อนนะครับ น้ำตกหมอแปงนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ 43 องศานะ เวลา 13 นาฬิกานะครับผม ก็ก่อนที่นักท่องเที่ยวจะมาเราก็จะไปทำ จุดปลอดภัยกันนะ ผมเคยทำไว้นานแล้วล่ะประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะครับ ก็จะมีจุดปลอดภัยนะ เราก็ checking นะ เห็นไหม นักท่องเที่ยวเขาก็จะลงมา <coughs> คือตอนนี้ยังไม่เยอะครับ ประมาณบ่ายโมงก็น่าจะกินข้าวกินอะไรกันอยู่ นักท่องเที่ยวจะเยอะประมาณบ่าย 2 โมงตรงนะ มาถึงนี่ แต่ว่าถ้าเรามาก่อนน้ำก็จะยังไม่ขุ่นนะ เพราะว่าคนก็ยังน้อยอยู่ นะเก็ตดาวแล้วฮะ ก็ ตรงไหนเย็นๆก็มานะครับ เราเป็น เจ้าบ้านเราก็ เดี๋ยวเรามาสร้าง จุดที่มันปลอดภัยให้ ผมเอาสีเขียวกับสีแดงมานะ สีเขียวกับสีแดงมาสร้างจุดปลอดภัยนะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวดูให้นักท่องเที่ยวปฏิบัติตามนะครับ เพื่อความปลอดภัย Safety First นะ เดี๋ยวผมเข้าไปดูบรรยากาศแล้วกันไป SGM นะ ผมจะตัดเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะ ก็บางท่านก็อาจมีคอมเมนต์มา ที่ไม่สุภาพเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไร มาเลยฮะด่ามาว่ามาด่ามาก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา ก็เราก็ มาชมจุดปลอดภัยกันนะ เดี๋ยวเราจะลงสีตรงนี้นะ ลงสีตรงนี้ นะ อันนี้ก็จะลงสีเขียวนะ ฝั่งนู้นก็โดน นอนลึกก็
You guys slide down?
เฮียด้านเฮีย
Yeah? Yeah.
ก็มีตรงนี้
Yeah, you kind of catch the edge and you follow it. Trust it.
เดี๋ยวเราจะเมคกันก่อนนะ เดี๋ยววางของแป๊บหนึ่ง ขอวางของ เดี๋ยวเราจะเมคจุด <coughs> ที่มันปลอดภัยนะ ข้าวของเยอะผมห่อข้าวมาด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราทำจุดปลอดภัยกัน
Not that deep area. If you jump in,
โอเค PAi SGM ก็นำคลิปสั้นๆมาให้ชมแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำจุดปลอดภัยก่อนนักท่องเที่ยวจะไหล หลั่งไหลมานะ เดี๋ยวเราต้องไปทำความสะอาดข้างบนด้วยนะครับ ก็PAi SGM ของท่านมีความสุขครับ เดินทางไปไหน ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็ถ้ามาเที่ยวปายก็เชิญที่น้ำตกหมอแปง หมอแปง Waterfall ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ก็ขอทุกท่านมีความสุข PAi SGM จากลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ Help me. I jump from there นะ
Yeah, we video, yeah.
Yeah, video นะ Don't put นะ
Okay, yeah, just hold yeah.
Hold Thank you.
Should get us in it. Oh shit, I missed it.
I thought he was gonna go on the slide.
Is he gonna go up? Oh, yeah, he's gonna go up, yeah.